Hello everybody, my name is Danny. Jin. My nickname is Danny. I live at Huasai. รางวัลของหนูที่หนูอยากได้ก็คือเป็น
ยัง ยังไม่ได้ถามลูกยังไม่ได้ลูกคุยถึงเรื่องรางวัลลูก
แหม ยังไม่ทันโชว์อะไรจะเอารางวัลซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอืม
คุยกับลุงป๋องได้ลูกอยากจะบอกอะไรลุงป๋องลูก
จะบอกจะบอกอะไรลุงจะบอกอะไรลุง
ขอให้ลุงป๋องเก่งๆค่ะ
ได้ลูก
ขอให้พี่หอยเป็นคนที่ดีค่ะ
เป็นคนที่ดี
ค่ะ
มันจะจะยากไปนะไหมลูก
I'm I'm try I'm I'm try นะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดานี่ค่ะสังทองจีน
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องดานี่ค่ะ หนูอายุเจ็ดขวบค่ะ หนูอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
อ้าว
น้องดานี่ น้องดานี่วันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไรนะคะ
ความสามารถภาษาอังกฤษของหนูค่ะ
ว้าว
โอ้
Good morning teacher. Bye.
ไหนเอางี้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยสิลูก
เออ
Hello everybody, my name is Danny. Jin. My nickname is Danny. I live at Huasai.
อ่
โอ
ถ้าเป็น
า
้
ภาษาอังกฤษมันได้แค่นั้นค่ะ
โอ้
อ๋อเหรอคะ
มีภาษาอื่นอีกเหรอฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ที่บ้านทำอาชีพอะไรกันคะ
เขาเขาทำงานเป็นเป็น farmer ค่ะ
โอ
เป็น farmer อ๋อเป็นเป็นเป็นนายธนาคารเหรอฮะ
้ ไม่ใช่ farmer นี่เขาตอบเป็นภาษาอังกฤษเลยก็คือทำฟาร์มอะไรคะ
อ๋อ
เขาทำฟาร์มแพะค่ะ
ทำฟาร์มแพะอ๋อ
อ๋อ ฟาร์มแพะ
แล้วหนูหนูเลี้ยงแพะด้วยไหมคะ
หนูเลี้ยงด้วยค่ะ
อ๋อหนูทำทำหน้าที่ยังไงมั่งเวลาไปดูแลแพะเนี่ย
อืม
หนูทำหน้าที่ไล่แพะเข้าคอกค่ะ
เออ
แพะมันร้องยังไงลูก
ก็คือแพะมันร้องแบะแบบนั้นมันก็คล้ายเหมือนแกะหน่อย
อ่ะ แกะอ่ะถ้าเป็นแกะร้องไง
ก็แบะด้วย
แบะ
อ๋อ เออโอเค
รางวัลของหนูที่หนูอยากได้ก็คือเป็น
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถามลูกยังไม่ได้ลูกคุยถึงเรื่องรางวัลลูก
แหม ยังไม่ทันโชว์อะไรจะเอารางวัลซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ไหนไหนเอางี้เราเลี้ยงแพะเรามีฟาร์มแพะไหนลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มแพะเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
อ่ะลองดู
เออเอาเลย
My goat farm has many goats. Let me tell you the names of my other goats. They're Watermelon, Cherry, and William.
ว้าว
My grandfather is really good at keeping the goats really healthy. He always has any medicine to cure for any goat.
อื อืมโอ้ที่ภาษาดีมาก
นี่ทำไมพูดภาษาอังกฤษดีจังเลยโหสำเนียงเหมือนสำเนียงแบบอังกฤษเลยนะ British มากเลย
ก็เพราะว่าปู่ของหนู สอนหนูตั้งแต่หนูเด็กๆค่ะ
อ๋อ
หนู
คุณครู
คุณปู่ก็มาจากประเทศอังกฤษด้วยค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ๋อคุณปู่เป็นฝรั่ง
อ คุณปู่ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าลุงจอนค่ะ
อ๋อปู่จรปู่จรอืม
อ๋อปู่จอน อ๋อมีน่าล่ะ
คนอังกฤษส่วนใหญ่กันจรเยอะ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ย
ยังตื่นเต้นเยอะค่ะ
อ่ะสะบัดมือหน่อยสะบัดมือหน่อยเออเต้นหน่อยเต้นหน่อยเออ
เออน่ารักจังนี่มีอย่างนี้ด้วย
ทีม้วนนี่คือ
นี่ตื่น
อันนี้เออ
นี่ตื่นเต้นจริงๆใช่ไหม
ตื่นเต้นตรงไหนเนี่ย
นี่มันตื่นเต้นตรงไหนชี้มุมตื่นเต้นมาสิลูก
เออเขาเสริมเติมไปเยอะมากเลยนะ
เราพาไปแค่นี้เขาหมุนตัว
เอ อ
ชอบตรงมีหมุนหมุน
เลยจ้ะ
เอาเอา
หมุนหมุนเนี่ย
เออก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้
ไปแล้ว เออ
ความฝันที่อยากได้วันนี้คืออะไรลูก
ก็คืออยากได้ตุ๊กตาโปเกมอนค่ะ
เออเอาเอาเอาแต่วันนี้จะต้องพูดภาษาอังกฤษแก่งๆลอยนะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
งงมีมีช็อตไปแป๊บหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับดานี่ สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดานี่ น้องดานี่นี่ ประมาณปหนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ท่านผู้การครับ ที่น้องบอกว่าคุณปู่เป็นชาวอังกฤษเนี่ย ไม่ใช่คุณปู่แท้ๆนะครับ แต่ว่าเป็นแฟนคุณย่า
อ่า
ท่านผู้การครับ เดี๋ยวนี้เราจะให้น้องทดสอบภารกิจของรายการในการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษ ซึ่งโชคดีมากเลย
จ้ะ
กรรมการเราเนี่ยเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากๆเลยลูก
อืมสบาย
เดี๋ยวกรรมการจะร่วมทดสอบกับหนูนะ
อาย
very good
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไม่ไม่ถามกรรมการพร้อมไหม กรรมการพร้อมนะพร้อมมากนะ
หอมมาก
ผมก็
อ่า
ภาษาอังกฤษ
ผมไม่มั่นใจ
หนูหนูอยาก
อะผมได้อยู่แล้ว
ภาษา
หนูอยากจะคุยกับใครเป็นพิเศษลูกในสามท่าน
ก็คือ ครูเงาะค่ะ
ครูเงาะได้คุยแน่ลูกแล้วแล้วอยากคุยกับใครอีกลูก
ก็คืออยาก อยากคุยกับพี่หอยค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าได้คุยครบเลยลูกครูเงาะพี่หอยพี่ป๋องนะฮะ
เออ
แต่น้องไม่ได้บอกพูดชื่อผมก็ผมว่า
เอ่ออยากคุยกับลุงป๋องไหมลูก
อืม
อุ๊ย
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อ่าโอเคผมต้องอ่าโอเค
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมโอเคผมโอเค
เป็นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกดี
โอเค
ดีรู้สึกดีเลยโอเคผมมั่นใจ
พี่ น้องไม่อยากคุยกับพี่แต่ว่าทีมงานอยากให้พี่คุยกับน้องนะเห็นแก่ทีมงานแล้วกันนะ
ครับผม
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ท่านผู้การครับ สิ่งนี้มาแล้วครับ
สิ่งนี้
สิ่งนี้มาแล้วหนูรู้จักนี่ไหมลูก
รู้จักค่ะ
มันเรียกว่า
ลูกโป่ง
ภาษาอังกฤษคือ
บอลลูน
อ่าหนูกลัวเสียงลูกโป่งแตกไหมลูก
กลัว
เอ่อกลัวกลัวนิดนึงหรือว่ากลัวมากๆ
กลัวมากมาก
ไม่กลัวมากกลัวสิครับเออแล้วถ้าเกิดถ้าเวลาที่แตกแต่หนูไม่ได้เป็นคนถือหนูกลัวไหม
เออหนูไม่กลัว
อ่าโอเคงั้นหนูไม่ต้องถือลูก
ค่ะ
เอ่อท่านผู้การครับผมรบกวนทั้งสามท่านทั้งนี้เลยครับ
อือ ได้ครับ
ค่ะ
แต่นี่ลูกฝั่งนี้ลูก
โอ้ยจะได้สักกี่ศัพท์กี่คำเนาะ
ท่านผู้การครับยืนต่อแถวเรียงหลังกันนะฮะ
อีกแล้ว
ครับ
ใครจะเริ่มก่อนครับให้ปรึกษากันครับ
ครู
ครูก่อนนะ
ครูก่อน
ค่ะ
แล้วพี่ตรงกลางไหม
เออ
หอยท้ายหรือ
คนคนแรกต้องเป็นคนถือครับเชิญคุณครูเงาะถือก่อนครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นขอสุ่มหมวดก่อนครับว่าจะเป็นคำศัพท์หมวดอะไรครับทีมงานครับมาครับ
ได้ครับ
มา
โอ้โห
มีสิ่งของนะครับสถานที่ผลไม้หรือว่าสัตว์
อ่า
จ้ะ
และ คำที่เราจะสุ่มใบ้ก็คือ
อะไรฮะ
หมวด
นะ
โอ้
สถาน
Place
สถาน
ที่ครับ
สถาน
ที่
สถานที่
ที่
โอ้ยาก
โอเคนะ
อย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมีภาพมาตั้งตรงนี้
จ้ะ
ค่ะ
น้องจะยกเหนือศีรษะตัวเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วกรรมการพูดภาษาอังกฤษเท่านั้น
เยี่ยม
โอ้โห
เท่านั้น
ให้น้องตอบ
เท่านั้นโห
ให้น้องตอบไปได้ห้าคำนะลูก
ค่ะ
โอ้โห
เป้าหมายหนูคือต้องอย่างน้อยห้าคำกรรมการครับเรามีเวลารวมหกสิบวินาที
โอ้โห
รวมคนเดียวหรือทั้งหมด
รวมทั้งทีมหกสิบวินาที
โอ้โหขนลุก
อืมขนลุกเลย
ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเกินห้าคำไปแล้วภารกิจน้องผ่าน
จ้ะ
อ่า
ก็ไปลุ้นต่อว่า คำสุดท้ายเนี่ยหยุดที่ใคร
อื
อ่า
หยุดที่ใครลูกโป่งก็แตก
ม
ครับ
จ้ะพร้อมไหม
เอ้ย
เอาเถอะ เอาให้มันจบๆเถอะ เออมา
กรรมการพร้อมนะครับ
มาครับ
ไม่พร้อมอะครับ
แต่นี่พร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
เวลาหกสิบวินาทีนะครับ
พร้อมค่ะ มา
โอเค
เตรียมตัว เริ่มครับ
มาค่ะ Oh, when you're sick, you go to this place.
อะไรอ่ะ
You see doctors.
Hospital.
ถูกต้องครับ
Yes.
อ๋อโรงพยาบาล
หนึ่งครับ
อ๋ออ๋อมองไม่เห็นลูกเอ่อเอ่อ study เอ่อ study student
ที่ไหนลูกที่ไหน
study student
School.
ถูกต้องครับสอง
Yeah.
โอเคโอเค
ครับ
Plane plane land landing
Airport.
สามครับ
Yes.
คำที่สามแล้วครับต่อไปครับ
Okay. You go to uh loan and uh, deposit money. Money, money.
Bank.
Okay.
สี่ครับ
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ต่อไปครับ
เอออันนี้อะไรอ่ะ เออ เออ มันต้องใบอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเออ
ผมผมแนะนำให้ข้ามครับ
ข้าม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 ลูกข้ามเบลดเอ่อเอ่อยูยู
ข้ามข้ามข้ามครับ ต่อครับ
Bakery.
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคโอเคโอ้โห
ห้าแล้วครับผ่านแล้วครับพี่หอยครับไปครับ
อ่า sit up
ตีตา ตีตา
เอ่อเอ่อ
ยิ้ม
ยิ้มถูก
ยิ้ม
ไปไปซื้อแล้วค่ะ
ต้องนะถูกก่อนนะ
ถูก
ถูกสิ
ถูก
yes
เอ่อ
thank you
ยังไม่ทันส่งนี่เมื่อกี้อะ
แป๊บนึงนะลูก แป๊บนึงนะลูกเอ้หนูมาตรงนี้แป๊บนึงนะลูก
เย้
ทำไมอ่ะ
ไปพี่พี่ป๋องเข้ามา
เอออาครูครูพี่ป๋อง
ทำไมอ่ะ
เรามาคุยกันนิดนึง
อะไรวะ
อ่ะ
เอออ่ะหนูอยู่
อ่ะเรามา
เมื่อกี้ก็ตอบ
กับหนูอยู่กับครูไป
คืออะไรอ่ะ
ยิ้มนะ
มา
พี่คืออธิบายก่อนพี่พี่เก่งมาก
ยิ้ม ยิ้ม sit up
พี่นะพี่พี่เก่ง
sit up
พี่เก่งมาก
ใช่
คือพี่ตอบถูกน้องน้องได้หกคำ
อ่า
แล้วก็
อ่า
พี่ก็เก่งมากพี่ใบได้ด้วยแต่กติกาบอกไว้ว่าเวลาหมด
ใช่ ใช่ อ่า
ลูกโป่งอยู่ที่ใคร
จ้า
คนนั้นจะ
แต่ผมตอบถูกจิ้ม
พี่พี่เก่งพี่เก่ง
เยี่ยม
พี่เก่งมาก
อ๋อถ้าตอบถูกแต่เวลาหมด
เวลาหมดอยู่ที่พี่หอยเออ
เออ
เอางี้ เอ่อดานี่ลูกให้หนูเป็น
ยังไงนะฮะ
ให้หนูเป็นคนเลือกว่า
เหรอ
หนูหนูอยากให้ลูกโป่งแตกหรือว่าไม่แตกลูกเพราะพี่พี่หอยก็ตอบได้
ครับ
มันจะดังไหมอะคะ
เออมันดังประมาณนึงอะลูก
เดี๋ยวครูช่วยปิดหูให้
เออ
เออ
เอาไงลูก
เอาไหม
เอ่อไม่อยากให้มันแตก
ไม่อยากให้แตก
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นเป็นคำขอของน้อง
เป็นเด็กดี
โอ้ยเด็ก
ลูกลูกโป่ง
yes yes
น่ารัก
ไม่แตก
thank you
ทีมงานครับลูกโป่งเก็บเลยครับ
อ่า
ใช้กลัวเสียงดัง
ครูเสียงดัง
ไม่ได้แล้ว
ผ่านภารกิจแรกไปแล้วทีมงานบอกว่ากรรมการสองท่านเนี่ยสูสีมากเดี๋ยวจะมีให้ท้าทายเฉพาะพี่ป๋องกับพี่หอย
อืม
เพราะว่าสูสีสนุกดี
สูสีฮะ
เออ
เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาร่วมเล่นเกมนี้กับเราด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ดาด้าครับ
จ้ะ อ๋อดาด้าเหรอ
สวัสดีครับดาด้าสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
ะ
ดาด้า
ดาด้า
ดาด้าเป็นลูกครึ่งพี่ดาด้าเป็นลูกครึ่งเดี๋ยวพี่ดาด้ามาเล่นเกมนี้ด้วยอ่าเอาลองลองพูดคุยทักทายกันหน่อยครับ
ครับ
Hi. Hi. My name is Danny.
My name's Alexandra. Nice to meet you.
เฮ้ ย
My, I'm seven years old.
I'm twenty-three.
เออ
<laughs>
รู้จักกันแล้วเริ่มกันครับเดี๋ยวการใบ้คำต่อไปเนี่ยครับจะมีตัวกลางคือพี่ดาด้า
จ้า
แล้วก็พี่ดาด้าจะเล่นเกมกับพี่ป๋องแล้วก็พี่หอยด้วย
อื
<laughs> Yeah.
ทีมงานครับเราตั้งโจทย์อีกครั้งหนึ่งครับมาครับ
ม welcome welcome
โจทย์นี้เปลี่ยนเล็กน้อยครับน้องจะดูป้ายคำแล้วเขาจะใบ้ให้พี่ดาด้าฟังแล้วกรรมการจะใส่หูฟังอยู่พอผมให้สัญญาณกรรมการก็จะต้องตอบให้ได้ว่าคำคำนี้คือคำอะไรที่น้องใบ้มาตอนต้น
เออ
อ๋อโอเค
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เออหนูอยากให้ลุงป๋องมาเล่นก่อนหรือพี่หอยเล่นลูก
ลุงป๋อง
ลุงป๋องลุงป๋องมาครับ
สงสัยจะเห็นแววว่าลุงเก่ง
ทีมงานครับขออุปกรณ์เพิ่มครับ โอเค พี่พี่ป๋องฟังผมก่อนครับพี่
จ๋า อ๋อ
เอ่อคืออย่างนี้ครับพี่เราใบ้คำเดียวครับ
ครับ
ใบ้คำเดียวแล้วก็ทีมใดใช้เวลาน้อยที่สุดกรรมการท่านนั้นชนะ
จ้ะ
พี่ต้องพยายามตอบให้เร็วที่สุด
ผมจะให้เร็วที่สุดครับ
แต่นี่
สู้ๆค่ะ
พร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
พี่ดาด้าพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พี่ป๋องครับใส่หูฟังอ่าแล้วก็หันหลังด้วยพี่หันหลังด้วยผมให้สัญญาณแล้วผมให้สัญญาณพี่ค่อยหันหลังกลับมาเปิดหูฟัง
ครับ จ้ะ โอเค
อ่าปั๊บหันหลังก่อนครับทีมงานครับขอเวลาครับเดินหน้านะครับเริ่มจากศูนย์ครับ พร้อม เริ่มครับ
This thing is for hitting stuff, for hitting like For hitting wood or any piece of thing.
A hammer?
Yes.
ถูกต้องครับ นี่ครับ
It's a tool to bang, bang, bang like that.
ครก
No, no, no. A tool. That's the wood, the wood to like fix the house.
ขวาน
Bang.
ตะปู
No, no, bang, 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 bang.
กรอบลูก
No, it's, it's a thing. It's a thing. It's a thing. And there's a wood to fix stuff. You bang, bang, bang.
อีโต้
It's, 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 it's like this.
อ่า
And there's like a head here.
อ่าฮะ
And this is the thing, and you. Oh my god. <laughs>
อ่า
To fix, to fix.
one more one more
Okay.
slow slow
Okay, for example, to fix something, to fix,
fix something
to fix, fix,
ฟิกซ่อมซ่อมซ่อมบางอย่างซ่อม
fix, yes, fix.
อ๋อซ่อมโอเค
บางอย่าง
You put the thing,
อันนี้ตะปูล่ะ
and yes, and pop, pop.
อ่าตะปูไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
Yes, yes, yes.
ค้อนค้อน
Yes, yes, yes.
เอ อ
ถูกต้องครับ
ค้อนโอ้ย
ดาด้าแบบ oh my god
โอ้โห
ฟังไม่ทันหรอก
ชอบมากจนเขาต้องพูด Oh my gosh เลย
ต้อง ต้องบอก slow ต้องบอก slow เออคุณซุปฮะให้ผมไปยืนจุดนั้นเร็วๆเถอะครับ
โอเคเขาท้าทายเขาท้าทายมันตื่นเต้นนะพี่มาอยู่ตรงเนี้ย
นะ
เอาพี่มาลองพี่มาลอง
มันได้
พี่ป๋องเจ็ดสิบสองวินาทีครับ
เออ
คือน้องเขาอุตส่าห์ปั้งปั้งปั้งให้แล้ว
ใช่
กรอบรูป
That's
My name หอย
หอย
Nice to meet you.
นั่น
Nice to meet you too.
นั่น
Okay.
Put it on your ears.
I'm try I'm try.
Put it on your ears.
What? Ah yeah, okay okay.
Eleven, stop, stop, stop,
Stop. Yeah.
stop dancing.
Okay.
พร้อมไหม พี่
Come on, Danny, let's go.
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
Music music
Music
music.
โอเค
Okay. Come on, music.
ไอ้คนตะโกน
เสียงดังเลย
คึกคักมากพร้อมนะครับ เตรียมตัว มาครับ
This thing is for like sweeping the dust in your in your house.
A, a, a broom.
Yes.
A broom.
ถูกต้องครับมาครับ
Um, cleaning the house. Boop, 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 boop.
ไม้กวาด
Yes.
ถูกต้องครับ
ถูกแล้วค่ะ
Brush.
ถูกต้องครับ
บรู
ถูกต้องครับ
โอเค
ถูกต้องครับ
ใครทำเนี่ยชุดนี้
No different.
No different
ยาก
ครับ
ไม่ยากไง different มันยากไง No different
difficult
Difficult.
ฮะ
different คืออะไร
different เหรอไม่รู้อะ
ไม่ใช่
Difficult.
difficult
No difficult. เขาใบดี you very good นะ
ขอบคุณค่ะ
เออ thank you teacher.
เมื่อกี้พี่หอยใช้เวลาไปสิบแปดวิพี่ป๋องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
Thank you.
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกสิบแปดเนี่ย
อ่า
มันก็ตกเก้า เก้าสิบวินาที
อือฮึ
เก้าสิบวินาทีเนี่ยสองคำ
อืม
ผมจะท้าน้องใบ้กับ พี่ดาด้าคิดว่าจะท้าเขาเท่าไหร่ดี
ฮะ
ถ้าจะได้ห้าคำนี่กี่วิ
หกสิบ
ห้าคำบวกสิบวิ
เอาคำละสิบวิอ่ะ
ห้าคำบวก
สิบวินิดๆอืม
สิบสอง คำละสิบสองวิ
no difficult
ไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
ห้าคำหกสิบวินาทีนะทีมงานครับเปลี่ยนโหมดเลยครับพี่หอยครับ
โอ้จะเก่งอยู่แล้ว
no different
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หอยเขาบอกว่าให้ใบ้คำห้าคำในหกสิบวินาทีอ่ะ
โอเคค่ะ
หนูไหวไหมลูก
เอ่อไหวค่ะ
หกคำไหวไหมลูก
ไม่ไหว
เอานะสู้หน่อยนะ
ขอเอาสามคำ
สักหกคำนะนะหกคำนะคำละสิบวิ
no difficult เชื่อพี่
เออมัน no different ลูกนะหกคำนะสู้นะ
ตกฉันตก
เจ็ดหนูว่าหนูไหวไหมเจ็ด
โอ้ยได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
โอเคเล่นเล่น
เล่นเล่นนะลองดูนะครับขอสักเจ็ดคำนะลูก
ค่ะเดี๋ยวแค่เล่นเล่นนะคะ
อ่าเล่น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 แบบจริงจังนะ
ค่ะ
หกสิบวินาทีนะครับเจ็ดคำพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
This, <coughs> this animal drinks your blood from your arm.
Mosquito.
ถูกต้องครับ
โอ้เร็วมาก
ต่อครับลูก
This animal lives in a desert, has two humps on its back.
Camel.
ถูกต้องครับสองครับ
โอ้โหเก่งว่ะ
This thing is for like putting under your bed or your couch, and it's fluffy, nice and
A carpet.
ถูกต้องครับ
This place is a place that you go like eat food.
Restaurant.
ถูกต้องครับภัตตาคารครับ
This thing is for cutting paper.
Um, a scissor.
ถูกต้องครับกรรไกรครับ
This thing is for telling the time.
Clock.
ถูกต้องครับนาฬิกาครับ
This thing is for sitting.
Chair.
ถูกต้องครับเก้าอี้ครับ
This animal like it likes flowers.
A butterfly.
ถูกต้องครับผีเสื้อ
This thing, this food is like water coconut.
Coconut.
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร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 
เวลามันเร็ว
ไม่เป็นไรลูกหนูรู้ไหมหนูได้กี่คำหนูได้แปดคำลูก
ผ่านเจ็ด
เยอะมาก
แปดคำเก่งมากครับน้องดานี่และพี่ดาด้าครับมายินดีกันหน่อยและวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่ดาด้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดาด้ามากนะครับขอบคุณครับท่านผู้การครับวันนี้ได้รู้จักกับน้องดานี่ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดานี่จ๋าโอ้ภาษาอังกฤษของหนูนี่ดีมากเลยรู้เปล่าอ่า skillful มากก็ให้ฝึกต่อไปอย่าทิ้งนะคะพัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับที่ที่ทีมงานถามดานี่ว่ามาซูเปอร์เทนความฝันอยากได้อะไรเขาบอกว่าเขาอยากได้ตุ๊กตาโปเกมอนครับนี่คือความฝันของดานี่ครับทั้งสามท่านครับ
You very good.
อ่า
อ่า one two three Pass
พลาด
ค่ะ เป็นภาพที่แห้งมาก
ความจริงทำไมทำไมลุงป๋องเขาจะโดนแพ้ทุกครั้งอ่ะ
เขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เว้ย
จริงๆเขาเก่งลูก
เขาแกล้งลูกเขาอยากให้สนุกเขาอยาก
เฮ้ย
ตลก
เออ
ให้สนุก
ตลก
ไม่เก่ง
แกล้ง เขาแกล้งเขาแกล้ง
ดานี่ลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของหนูความรักของหนูที่มีต่อภาษาอังกฤษแล้วก็ความฝันของหนูให้พี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะทราบแล้วพี่ๆเขารู้แล้วว่าหนูอยากได้อะไรแล้วก็พี่ๆเขาอยากเห็นรอยยิ้มของหนูนะลูกหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันน้องดานี่จากพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะครับ รอแป๊บหนึ่งนะลูก
ค่ะ
อุ้ย อย่าเพิ่งหันมานะ
ดานี่ครับเอามือลงก่อนครับ แล้วก็หันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆหนูรู้จักไหมลูกใครบ้างเนี่ย
รู้จักค่ะ
หนูหนูรู้จักคนไหนบ้างลูกตัวไหนบ้าง
ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยนี่ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวชั่วอีวีค่ะ
แล้วตัวเนี้ยลูก
ก็คือตัวโจทิออนค่ะ
โอ้นี่รู้จักหมดเลยนะไม่ใช่แค่ตุ๊กตาโปเกมอนตรงนี้นะลูกพี่ๆจากผลิตภัณฑ์โคโดโมะมีทุนศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆโคโดโมะนะลูก สองหมื่น บาทครับ และนี่ลูกทีเด็ดพิเศษสุดเลยนี่นี่คือผลิตภัณฑ์โคโดโมะลูกชุดใหญ่ลวดลายใหม่ลูกดาบพิฆาตอสูรให้ไว้ใช้เพื่อสุขอนามัยที่ดีของร่างกายทั้งหมดนี้มอบให้กับน้องดานี่ครับ ดานี่ลูกวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จแล้วหนูอยากพูดความรู้สึกกับใครที่สุดลูกอยากบอกใครในวันที่หนูทำสำเร็จลูก
อยากอยาก พูดกับ ครูเงาะค่ะ
ครูเงาะอ่านี่อ่ะอยากจะอยากจะบอกอะไรครูเงาะลูกมามาบอกครูเงาะใกล้ๆลูก
บอกว่าไงคะ
อ่าหนูอยากจะบอกอะไรครูเงาะเชิญเลยลูก
บอกว่าอะไรคะ
ครู ขอให้ครูเงาะเป็นครูที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
โอ้ โอ้โห
โอ้
ขอบคุณมากๆค่ะจะพยายามค่ะเออ
แล้ววันอยากอยากจะบอกอะไรพี่หอยไหมลูก
ขอให้พี่หอยเป็นคนที่ดีค่ะ
อ๋อ
เป็น
โอ้
ค่ะ
คนที่ดี
โห มันจะจะยากไปนักไหมลูก
I'm I'm try I'm I'm try นะ
น้องน้องปรารถนาดีนะพี่อ่า
น้องปรารถนาดี Give me five
อ่า
yeah
อ่ะไปคุยกับลุงป๋องนะลูกอยากจะ
อืม
จะบอกจะบอกอะไรลุงจะบอกอะไรลุงจะบอกอะไรลุง
บอกอะไรลุงป๋องลูก อ่า
ขอให้ลุงป๋องเก่งๆค่ะ
ได้เลย
อันนี้เน้นเป็นคนดีอันนี้เน้นเป็นคนเก่ง
นี่คือ
แสดงว่าตอนเนี้ยตอนนี้ยังไม่ดีเออเออเออตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่เก่ง
ไม่น้องภาษาไทยไง
ยังไม่ดี ภาษาไทย
น้องก็คิดคำง่ายๆที่เป็น
ขอให้เป็นคนดี
เออ
คำที่มีคุณค่า
อืม
และนี่คือความรู้สึกของเด็กคนนี้นะครับที่รักในภาษาอังกฤษ
ครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วตัวน้อยของเราจากนครศรีธรรมราชน้องดานี่คร
เยั
บ อันนี้เห็นโปเกมอนเข้าไปเลยลูก
้ ดี ขอให้เป็นคนเก่ง
เชิญเลยครับไปเดินหน้าเลยลูก
เป็นคนดีขอบคุณแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ดี ตอนนี้ก็ยังไม่เก่ง
ท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการครับซุปเปอร์จิ๋วของเราจากวันแรกจนถึงวันนี้ครับซุปเปอร์จิ๋ว ซูเปอร์เท็นเนี่ยเราเดินทางมาร่วม สามสิบสาม ปีแล้วครับกำลังจะมุ่งสู่ปีที่ สามสิบสาม เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากทำงานการกุศล สาม งานครับงานแรกเนี่ยก็คือ Super Art Charity ครับจะชวนน้องๆ ซูเปอร์เท็น พี่ๆ ซูเปอร์ ฮันเดรด เนี่ยมาสร้างสรรค์งานศิลปะแล้วก็เปิดประมูลครับรายได้ให้การกุศล
ครับ
งานที่สองเนี่ยครับคือ ซูเปอร์เท็น ครับ พี่ป๋องพี่หอยพี่โก้พี่โตเนี่ยศิลปินดาราเนี่ยจะมารวมกันเตะบอลกับเด็กซูเปอร์เท็นแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เข้ามาชมกันแบบใกล้ชิดเลยเชื่อว่างานนี้สนุกแน่ๆครับ
อืม อืม ครับ อ่า
และงานสุดท้ายคือ Super Ten Run ครับเป็นงานวิ่งจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นครอบครัวเนี่ยมาวิ่งร่วมกันแล้วก็เราจะมีการเปิดขาย bib ครับเป็น bib การกุศลรายได้ทั้งสามงานเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะครับมอบให้การกุศลก็คือมอบให้หน่วยงานที่ชื่อว่ากสศครับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ดีมากครับเขาจัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสและมีโอกาสจะหลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยให้กลับเข้าสู่ระบบฝากชวนท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจนะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของเรานะครับซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วแล้วก็ซูเปอร์ฮันเดรดนะครับแล้วก็เชิญไปร่วมงานกันด้วยนะครับเชิญกรรมการทุกท่านด้วยนะครับเรียนเชิญล่วงหน้านะครับเรียน
โอ้อนุโมทนา
ดีครับ
เชิญครับ
นะคะ
สาธุสาธุ
ไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของเราครับ
ซุปเปอร์เทนอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็น
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
ซูเปอร์จิ๋ว Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซูเปอร์จิ๋ว Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ